ผมกำลังจะพาท่านผู้ชมมาคุยถึงเรื่องคลัตช์รถยนต์นะครับว่าท่านผู้ชมจะมีวิธีดูยังไงนะครับว่าคลัตช์เนี่ยเริ่มเสื่อมเริ่มชำรุดหรือว่าเริ่มจะหมดนะครับ คือง่ายๆนะครับที่ท่านผู้ชมจะต้องดูเนี่ยนะครับคือรถที่ท่านผู้ชมขับอยู่ทุกวันนะครับ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่งนะครับเข้าได้นิ่มนวลนะครับไม่มีอาการติดขัดไม่ว่าจะเป็น1 2 3 4คือเหยียบสุดนะครับเข้าได้นิ่มนวลไม่มีอาการติดขัด หรือเข้าเกียร์ถอยนะครับไม่มีเสียงดังกึบกับนิ่มนวลโอเคเป็นปกติยังใช้งานได้อยู่ใน step ที่2ที่ท่านผู้ชมจะต้องเรียนรู้ก็คือในจังหวะที่เวลาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับออกรถไปแล้วนะครับใช้ความเร็วประมาณ60 70 80นะครับแล้วไปอยู่เกียร์3เกียร์4เกียร์5อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าท่านผู้ชมเนี่ยเหยียบคันเร่งนะครับรอบเครื่องยนต์เนี่ยมันสูงนะครับแต่รถมันไม่วิ่งสรุปแล้วคือมีอาการลื่นนะครับก็อาการลื่นเนี่ยสาเหตุเกิดจากผ้าคลัตช์เนี่ยหมดหรือว่าเหลือบางมากเกิดจากการชำรุดจากระบบ cover คลัตช์หรือตัวหวีคลัตช์เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วนะครับที่ท่านผู้ชมจะต้องตรวจสอบนะครับว่ายกเกียร์มาตรวจสอบดูผ้าหมดหรือว่าหวีชำรุดแต่ในกรณีที่ระบบปั๊มคลัตช์ตัวล่างตัวบนถ้าชำรุดหรือรั่วหรือซึมเนี่ย ตัวเวลาท่านผู้ชมเหยียบคลัตช์เนี่ยเท่ากับคลัตช์ตัวนี้มันไม่ทำงานมันไม่ไปสั่งงานที่ตัว cover หรือตัวหวีนะครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าเกียร์ไม่ได้ มีอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่เป็นคลัตช์ใช้สายคือถ้าคลัตช์ใช้สายเนี่ยในกรณีถ้าสายขาดหรือสายชำรุดเนี่ยเวลาท่านผู้ชมเหยียบเนี่ยมันจะขาดตึงไปเลยอะไรทำนองนี้ครับหรืออาจจะมีอาการยืดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าสายขาดหรือเปล่าถ้าสายขาดปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมเข้าเกียร์ไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วท่านผู้ชมกลับบ้านไม่ได้ด้วยต้องหาสายคลัตช์มาเปลี่ยนก่อนนะครับท่านผู้ชมถึงจะดำเนินการขับต่อได้
วันนี้เรียกได้ว่าล้วงลึกกันจริงๆ
ครับ ครับ
เคยได้ยินมาบอกว่าถ้าหากว่าเราขับรถอยู่แล้วรู้สึกว่ารถของเรากินน้ำมันมากกว่าปกติก็เป็นไปได้ว่า ตัวของระบบคลัตช์เองเนี่ยอาจจะหมดอายุแล้วหรือเปล่าอย่างนั้นมันเป็นข้อเท็จจริงมากน้อยขนาดไหน
คือคำว่ากินน้ำมันนะครับในระบบถ้าคลัตช์เสื่อมหรือชำรุดเนี่ยผมว่า ถ้าในความรู้สึกใน feeling ในการขับเนี่ยผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงไม่ยอมคือลักษณะว่าถ้าเกิดถึงขนาดคือถ้าผ้าคลัตช์หมดก็แสดงว่ามันลื่น
ค่ะ ค่ะ
คือมันไปแต่รอบเครื่องยนต์แต่รถมันไม่ไป
อ
มันกินน้ำมันแน่นือน
ม
แต่ทีนี้ไอ้ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยท่านผู้ชมต้องสัมผัสเองอยู่แล้วยังไงก็คงไม่ยอมยังไงก็คงจะต้องแก้ไขก่อน
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะใช้ต่อไม่ได้อีกไม่กี่วันหรอกครับมัน
คือเหมือนกับเราเร่งรถไปแล้วแต่มันไม่ยอมออกสักทีหรือมันจะออกช้าออกลำบากอย่างนั้น
ครับ มันลื่นจนหนักๆที่หนักๆต่อไปถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ดำเนินการแก้ไขหรือไม่ดำเนินการเปลี่ยนผ้าคลัตช์เนี่ย มันลื่นจนกระทั่งท่านผู้ชมเนี่ยไม่สามารถจะเข้าเกียร์ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของเสียงล่ะคุณชัยพรบางทีถ้าหากว่ายางเอยหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะกำลังจะเสื่อมละเรามักจะได้ยินเสียงเหมือนที่คุณชัยพรบอกประจำแล้วเรื่องของคลัตช์นี่ล่ะคะมันจะพอได้ยินเสียงอะไรบอกมาไหมคะ
คือ ไม่ว่าตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหวีคลัตช์เรื่องผ้าคลัตช์เนี่ยมันไม่มีอะไรจะดังเกินในนี่แล้วครับท่านผู้ชม
อืม อ๋อ
นะครับลูกปืนคลัตช์
ค่ะ
นะครับลูกปืนคลัตช์ตัวเนี้ย ส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่ในระบบผ้าคลัตช์หวีคลัตช์เนี่ยส่วนมากมันจะดังนะครับแล้วก็ในรถ
ค่ะ
ปิกอัพในรุ่นปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันจะกลับไม่ค่อยดังในลูกปืนตัวนี้
ค่ะ
มันจะกลับไปดังในลูกปืนปลายเกียร์4 นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นวิวัฒนาการอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะมองเห็นอันนี้แล้วเนี่ยนะคะพอจะยกเป็นตัวอย่างได้ไหมคะว่าเป็นผ้าคลัตช์ที่น่าจะยังใช้ได้ต่อหรือว่าจะต้องรีบปรับปรุงหรือว่าแก้ไขยังไงมีวิธีสังเกตยังไงคะ
ครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยก็
ค่ะ
คงจะไม่ต้องไปเรียนรู้ถึงขนาดว่าผ้าเนี่ยมันหมดไม่หมดแต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดช่างเนี่ยเขาหยิบมาให้ท่านผู้ชมดู
อืม อ่า
นะครับท่านผู้ชมก็ลองดูในหลุมเนี่ยนะครับว่ามันจะใกล้หัวหมุดแล้วหรือยัง
ค่ะ
นะครับความหนาของเนื้อผ้าเนี่ยเราก็พอจะทราบนะครับมันก็จะบางลงไปทั้งสองคือผ้าคลัตช์เนี่ยไม่ใช่มีด้านเดียวจะมีสองด้านนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวา
อืม ค่ะ
แล้วลองท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่าในหลุมเนี่ยหัวหมุดเนี่ยนะครับถ้ามันจมลึกลงไปใกล้ถึงโลหะแล้วเนี่ยแสดงว่าผ้าคลัตช์เนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วแต่ว่าผ้าคลัตช์ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับมันเหลืออีกประมาณ
อืม
50-60% นะครับก็คงยังใช้งานได้อยู่นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ เนี่ยแหละก็ให้ดูไว้ให้ดูเท่าทันกันด้วยถ้าหากว่าเขาถอดออกมาให้ดูทีนี้พูดถึงถ้าหากว่าเราจะไปเช็คสันนิษฐานแล้วล่ะว่ารถของเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบคลัตช์
ครับ
พอไปเช็คแล้วเนี่ยเขาจะเช็คอะไรให้เราบ้างแล้วเราถ้าหากว่ามันเสียหรือว่าเสื่อมจริงๆจะต้องเปลี่ยนเฉพาะผ้าคลัตช์หรือว่าต้องยกหมดเลย
โอเค เอาอย่างนี้นะครับง่ายๆท่านผู้ชมใช้รถสมมติว่าเป็นรถเกียร์ธรรมดา
อ่า ค่ะ
นะครับ หรือจะอาจจะเป็นรถของน้องต่างเองอย่างเงี้ยนิสสันนีโอเกียร์ธรรมดา
ค่ะ
วันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเหยียบคลัตช์แล้วตอนเช้าๆเนี่ยเข้าเกียร์หนึ่งนะครับหรือเข้าเกียร์ถอยเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งกับถอยเนี่ยมัน sensitive จะสูงที่สุดนะครับ
อ๋อ
ในกรณีที่ผ้าคลัตช์เนี่ยเริ่มจะมีปัญหา 1กับถอยนะครับท่านผู้ชมจำไว้นะเกียร์1หรือเกียร์ถอยเนี่ยถ้าเข้ายากเนี่ยสันนิษฐานไว้ได้อย่างหนึ่งแล้วว่าผ้าคลัตช์เนี่ยมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผ้าคลัตช์จะหมดนะครับ
อืมค่ะ
อาจจะเป็นจากระบบ ถ้าเป็นคลัตช์สายนะครับก็สายคือระบบสายเนี่ยมันก็มีการหย่อนกัน
ค่ะ
นะครับก็อาจจะมันห่างไปเนี่ยจะต้องคือสายไม่ได้ขาดนะครับอาจจะต้องให้ช่างเนี่ยเขาตั้งฝีกัดให้ลักษณะการเหยียบเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับเราจะได้เข้าเกียร์ได้
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นคลัตช์น้ำมันก็เหมือนกันนะครับตัวปั๊มคลัตช์ตัวบนหรือตัวปั๊มคลัตช์ตัวล่างเนี่ยอาจจะชำรุดนะครับ
อืม
ลูกยางในนี้อาจจะเน่านะครับเวลาเหยียบแล้วน้ำมันตีกลับก็คือไม่มีแรงผลัก
ค่ะ อ๋อ
ลงไปที่ปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับก็เป็นสาเหตุทำให้ก้ามปูหรือตีนผีตัวนี้มันไม่กระดกเท่าที่ควรอย่างรัศมีการถีบของเขาเนี่ยประมาณสมมติ1นิ้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าระบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
control จากเท้าเราเนี่ยมันไปได้แค่50เซนมันก็ไม่สามารถที่จะไปยกตัวหวี
อ๋อ
ยกตัวผ้าได้
ค่ะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าผ้าคลัตช์จะหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมต้องพิจารณาดูให้ดี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะรวมถึงช่างเองก็น่าจะมี
สรุปแล้วต้องถ้าเป็นคลัตช์สายตรวจระบบคลัตช์สายก่อน
วิจารณญาณที่ดีค่ะ อืม
นะครับ ถ้าเป็นระบบคลัตช์น้ำมันก็ต้องตรวจด้วยว่าตัวปั๊มคลัตช์น้ำมันเนี่ยตัวล่างตัวบนมันเน่าไหมมีการรั่วซึมของน้ำมันไหมนะครับตรวจตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนถ้าตรวจตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ตามศูนย์เนี่ยส่วนมากเขาก็จะให้ลูกน้องเนี่ยทดลองเหยียบคลัตช์ดูนะครับแล้วก็ให้
ค่ะ ให้ช่าง
ช่างอีกคนหนึ่งนะลองไปตรวจสอบดูว่าลักษณะการ
อ๋อ
ฟิกัดของก้ามปูตัวนี้มันไปได้เป็นปกติไหม
ค่ะ
ถ้ามันไม่ปกติปุ๊บมันก็จะผลักออกไปน้อย
ค่ะ
แสดงว่าเขาก็ต้องแก้ไขในจุดพวกนี้ก่อนที่จะ ยกเกียร์เอาผ้าคลัตช์ลงมาเปลี่ยนผ้าเพราะว่าการยกเกียร์ลงมาเปลี่ยนผ้าคลัตช์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครอยากจะให้มันเปลืองค่าใช้จ่ายมาก
ค่ะ ค่ะพูดง่ายๆถ้าหากว่าสมมุติว่ารถเราชำรุดเสียหายอยู่บริเวณเนี้ย
ครับ
ต้องเปลี่ยนแน่ๆนะคะควรจะเปลี่ยนอย่างอื่นไปพร้อมทีเดียวเลยไหมคะฟังดูแล้วมันดูยากลำบาก
ครับ คือที่จริงแล้วเรื่องตรงนี้นะครับอะไหล่หรือ part ของรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวบางครั้งมันก็แพงซะจนนะฮะคือผ้าคลัตช์บางทีก็1,000
อืม
กว่าบาทบางทีก็ 3,000 กว่าบางทีก็
ค่ะ
6,000 กว่าตัวหวีบางยี่ห้อเนี่ยหวีคลัตช์ตัวนี้ราคาเป็นหมื่นอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาบังคับให้ท่านผู้ชมบอกท่านผู้ชมเวลาผ้าคลัตช์หมดเนี่ยท่านผู้ชมเปลี่ยนให้หมดเลยนะ
ทั้งชุด
ทั้งชุด
ค่ะ
นะฮะมีหวีคลัตช์ลูกปืนคลัตช์ผ้าคลัตช์ท่านผู้ชมเปลี่ยนให้หมดเลยเดี๋ยวถ้าเกิดท่านผู้ชมไปโดน 20,000 30,000 ท่านผู้ชมก็มาด่าผมอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้ช่างที่เขาดำเนินการซ่อมเนี่ยเป็นคนวินิจฉัยดีกว่า
อ๋อ อืม
นะครับช่างเนี่ยที่เขาเห็นสภาพอะไหล่ของท่านผู้ชมเนี่ยเขาจะทราบว่าศักยภาพและคุณภาพยังพอใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเปลี่ยนเถอะครับมันก็ใกล้แล้ว
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถึงเวลาถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็เปลี่ยนไปเถอะเชื่อผมถ้าไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องมาเสียค่าแรงยกอีก
ค่ะ โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องเลือกอู่ที่น่าไว้ใจได้ด้วยค่ะ
นะครับ เปรียบเสมือนกับเราเปลี่ยนไอ้สายพาน timing อะนะฮะเราเปลี่ยนสายพาน
อืมอืม
timing ปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนดันสายพานด้วยอะไรด้วยไปทั้งชุด
ค่ะ ค่ะคราวนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่น่าสนใจเป็นที่สุดว่าจะขับขี่ยังไงให้เราได้ใช้ระบบคลัตช์ที่เรามีอยู่ประจำรถเราเนี่ยไปได้นานๆคุณชัยพรมีเทคนิคหรือว่าคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับ ที่จริงแล้วเรื่องผ้าคลัตช์เนี่ยนะครับโดย standard โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานประมาณ 80,000 โล
หนูอึดเหมือนกัน
ขับในสภาวะปกตินะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ขับแบบ รถที่อยู่ในกรุงเทพบ้านเรา นะครับคือ ผู้ขับขี่เนี่ยต้องไม่เปลี่ยนเกียร์ในรอบสูงนะครับแล้วก็ไม่ขับรถเลียคลัตช์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ออกรถแรงไม่ออกรถกระชากนะครับแล้วก็ ที่จริงแล้ว อายุการใช้งานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทัศนะของผู้ขับขี่ด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับเรื่อง ที่ท่านผู้ชมจะต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยไหม
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมเปลี่ยนเกียร์บ่อยเนี่ยผมว่าอย่าว่าแต่ 80,000 เลย
อืม
นะฮะถ้าเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆเนี่ยโดยสภาวะรถติดบ้านเราเนี่ยบางที 30,000 40,000 ก็ อย่างรถแท็กซี่เนี่ย
ค่ะ
นะครับ แค่ระยะบางทีครึ่งปี6เดือน8เดือน บางทีก็ต้องเปลี่ยนคลัตช์ก็มีนะครับมันขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยมันไม่สามารถที่จะกำหนดเป็นกิโลได้
ค่ะ ค่ะ